สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินที่ไร่ราคาถูก อยู่ในแหล่งชุมชนมานำเสนอนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินทำเลสร้างบ้านสวนบ้านไร่นะครับ เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย แล้วก็อยู่ใกล้ตัวอำเภออยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตทนะครับ สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมกันกับแมนได้เลยนะครับ สำหรับตรงบริเวณนี้จะเป็นถนนลาดยางหมายเลข 3003 นะครับ เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอด่านขุนทดไปหาอำเภอพระทองคำครับ ที่ดินจะลงจากถนนเส้นนี้ประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ และอีก 1.5 กิโลเมตรก็จะไปถนน4เลนหมายเลข 2014 คิ้วชัยภูมิครับ และตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นถนนลาดยางในหมู่บ้านในชุมชนที่จะไปหาแปลงที่ดินครับ ต่อจากถนนลาดยางจะเป็นถนนลูกรังอีกประมาณ 300 เมตร ถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับผม สำหรับตรงบริเวณนี้ครับแมนได้พาทุกท่านมายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่ดินโคราช no.545 ขายที่ดินที่ไร่สวยๆครับในแหล่งชุมชน เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 3 ไร่ 345 ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 200,000 บาทต่อไร่นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเคยลงขายไปแล้วนะครับในคลิปวิดีโอที่ 521 นะครับตอนนั้นเจ้าของที่ได้ร้องขาย 2 แปลงครับแต่ว่าเป็นเจ้าของคนละคนกันนะครับแปลงสีแดงกับสีน้ำเงิน ตอนนั้นได้ร้องขาย 280,000 บาทต่อไร่ครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าของที่แปลงสีแดงนะครับผมได้ลดราคาลงเหลือ 200,000 บาทต่อไร่ครับแต่ว่าแปลงสีน้ำเงินนะครับไม่ได้ลดราคานะครับขาย 280,000 บาทเท่าเดิมครับแมนจึงแยกคลิปวิดีโอนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะได้ทำการลดราคาของแปลงที่ดินแปลงนี้ครับ และสำหรับพื้นที่ปัจจุบันตอนนี้นะครับเจ้าของที่ได้ปลูกอ้อยครับผมตอนนี้จะเป็นที่ไร่อ้อยนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นบ่อน้ำเหมือนเช่นเคยเลยนะครับเดี๋ยวแมนจะพาเดินไปดูบ่อน้ำด้านหลังแปลงที่ดินครับ สำหรับตรงบริเวณนี้ครับที่เห็นว่ามีต้นกล้วยมีต้นมะม่วงขึ้นเรียงรายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับตรงบริเวณนี้จะเป็นขอบบ่อน้ำครับผม สำหรับบ่อน้ำตรงนี้จะอยู่ท้ายแปลงครับอยู่ทางทิศเหนือบ่อน้ำจะมี1ลูกขนาด300ตารางวาครับกว้าง25เมตรคูณ50เมตรครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับใกล้ไฟฟ้าประปาเพียงแค่ 300 เมตร ไฟฟ้าประปาจะอยู่ตรงบริเวณถนนลาดยางที่เราลงมาเมื่อสักครู่ครับ ใกล้ไฟฟ้าประปาแล้วก็จะใกล้หมู่บ้านใกล้แหล่งชุมชนนะครับใกล้วัดใกล้โรงเรียนตั้งแต่ 900 ถึง 3 กิโลเมตรครับผมและที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ปั๊มน้ำมันปตทเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเพียงแค่ 5 กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างตัวเมืองด่านขุนทด 12 กิโลเมตร ตัวเมืองโคราช 60 กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร 265 กิโลเมตรครับสำหรับที่ตั้งที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่บ้านเมืองตะโก ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับสำหรับวันนี้นะครับแมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ